คุณพูดภาษาอะไรนะคะ นี่คือบทเรียนที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะโค้ชรภัทรนะคะ คนไทยเก่งอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับบทเรียนวันนี้กันเลยนะคะคำถามก่อนเลยนะคะ What language do you speak? What language do you speak? ภาษาอะไรที่คุณพูดนะคะ เวลาคุณจะถามใครสักคนเนี่ย What language do you speak นะคะ ภาษาอะไรที่คุณพูดนะคะ ทีนี้โค้ชมีตัวอย่างนะคะ 20 ภาษามาฝากกันนะคะ ข้อที่ 1 เลย หมายเลข1นะคะ I speak Thai. I speak Thai. ฉันพูดภาษาไทยค่ะ ข้อที่ 2 I speak German. I speak German. ฉันพูดภาษาเยอรมันนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ I speak Korean. I speak Korean. ฉันพูดภาษาเกาหลีค่ะ ข้อที่ 4 I speak Japanese. I speak Japanese. ฉันพูดภาษาญี่ปุ่น ข้อที่ 5 I speak English. I speak English. ฉันพูดภาษาอังกฤษนะคะ ต่อมาข้อ 6 ค่ะ I speak Chinese. I speak Chinese. ฉันพูดภาษาจีนค่ะ ข้อ 7 นะคะ I speak Russian. I speak Russian. ฉันพูดภาษารัสเซียค่ะ ข้อ 8 I speak Spanish. I speak Spanish. ฉันพูดภาษาสเปนนะคะ ข้อ 9 ค่ะ I speak Arabic. I speak Arabic. ฉันพูดภาษาอาหรับิกค่ะ ข้อ 10 นะคะ I speak Italian. I speak Italian. ฉันพูดภาษาอิตาลีนะคะ เรามาทวนกันนะคะ Chinese ภาษาจีนค่ะ Russian ภาษารัสเซียนะคะ Spanish ภาษาสเปนค่ะ Arabic ภาษาอาหรับิกนะคะ Italian นะคะ Italian นะคะ ภาษาอิตาลีนะคะ ต่อนะคะ ข้อ 11 ค่ะ I speak Portuguese. I speak Portuguese. ฉันพูดภาษาโปรตุเกสค่ะ I speak Cambodian. I speak Cambodian นะคะ ภาษาเขมรนะคะต่อมานะคะ ข้อ 13 I speak French. I speak French. ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ฉันพูดภาษาฝรั่งเศส I speak Malay นะคะ ฉันพูดภาษามาเลนะคะ 15 I speak Vietnamese. Vietnamese ฉันพูดภาษาเวียดนามนะคะ Portuguese ภาษาโปรตุเกสค่ะ Cambodian ภาษาเขมรนะคะ French ภาษาฝรั่งเศสค่ะ Malay ก็ภาษามาเลนะคะ Vietnamese ภาษาเวียดนามค่ะ เยอะเลยใช่ไหมคะ เหลืออีกหนึ่งเหลือแค่ภาษาค่ะ 16 นะคะ I speak Turkish นะคะ ฉันพูดภาษาตุรกี 17 I speak Indonesian นะคะ ฉันพูดภาษาอินโด I speak Laotian ฉันพูดภาษาลาวนะคะ I speak Tagalog นะคะ ฉันพูดภาษาตากาล็อก แล้วก็ I speak Polish ฉันพูดภาษาโปแลนด์นะคะ Turkish นะคะ ข้อ 16 ภาษาตุรกี Indonesian ภาษาอินโดนะคะ แล้วก็ Laotian ภาษาลาวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตากาล็อกนะคะ ทากาล็อกนะคะ ทากาล็อกก็คือตากาล็อกนะคะ ภาษาอันนี้จะเป็นภาษาตากาล็อกนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะทุกคน สุดท้ายนะคะ Polish นะคะ ภาษา Polish นะคะ ก็คือ Polish เนี่ยคือภาษาโปแลนด์นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้คำถามที่โค้ชจะถามทุกคนนะคะ แล้วทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ สามารถเขาเรียกว่าตอบไปได้เลยนะคะคำถามที่โค้ชจะถามทุกคนก็คือ What language do you speak เห็นไหมคะคำถามข้างบนสีเขียว What language do you speak คุณพูดภาษาอะไรค่ะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ที่เพจคนไทยเก่งอังกฤษนะคะ หรือว่า YouTube Channel actualstudio official นะคะ จะได้รู้ว่ามีคนมารอเรียนนะคะ เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ